เออกดเลยสบายดีมาเด้อวันนี้เด้อนี่เด้อป้านี่มากระถินกระถินก่อนนอนมาเด้อมาเด้อเฮ้ยพนเนี่ยสัไม่มีจงเนี่ยมันแส็บเสบกินยำใบอากาศก็ฮอนเมื่อเช้านี้พนตกขิดว่าชิม่ได้มาเลยนะแห้งมาทำไมกระแหงเลย ต้มลงต้มแหงบเว้ยเองเฉยรำอีกมะหนึ่งกินไหมกมะตินน้อยได้แต่งยงเอเองหมักส้มรำน้ไม่วานอันนี้นีมาด้วพี่น้องด้วง่วนมะกอกเฉยมะกอกเนี่ยกะทินก็อ่อนคักค่ะจังคปุ้น อีกคนนี้อันไหนอันนั้นเันติดมือใบเหล่ดื้อมือนี่ยใบบุญกับโอเคเดยกับมาห้ามหมูไบ้านอืมไปเอาหนาอืมมันเป็นคนเอาหมูยูหนาเนอะอืมลงมากินยุหานเพิ่นพี่น้อยหันมือเพิ่นหันมือชาลงลงมีลุกข้า พางหา้ากูอะนี่มันเริ่มแดดแล้มลือก็ได้คล้ายแล้วเนี่ยไม่จากเลยมั้งสอมนจะจออมค้าจองเจะละแล่บอกใคมข่ใจกค่ดีก่อนมันแขบ

แครงไถ่เป็นลายลายเอใครจอกอะไรเขาก็นลายกาไรออันนี้อันนี้บอกอ n ไรกำแครงแซมเป็นอรันนไม่ได้มียางลายคื้นๆขึ้นลายแบบนี้นมซิ่งน้เป็แกงนะซิ่งเาจอกอเป็นขนมสมบัตก็ได้ว่าอันทูอันอนก็ใส่รายกานันมุดมันหยุอเนาะยังปะอันทูมันเป็นโหนอันนั้นนะเป็นชีเลมเห็นเขาเชิดนะนีเขาเชิดเล่ยัง

รถขายแล้วไปซื้อเครื่องมึงเถอะคลายได้แสนหนึ่งไปซื้อเครื่องแสนปลายเออก็ชิเจ้งเลยอืมก็ชิเจ้งเลยชาวลงว่ะว่าชิอันว่าชิมาขายต่ำน้ำผสิเจ่งนะไมีตัวดึงได้ไหมมันคลายมันข่อยเด้อมันคายแต่น้ำขายคายข่อยดาวเข็มถังเนาะอันี้ขายต่ำเนาะคนหมักได้ขายต่ำเนี่ยคนหมักต่ำของมัน มูลน้าทึ่งเลย,ยคายแกมสั่งแล้วจำจินใจย้ำปีใหม่ยังดุซีนถอดคลายถอดุซีนคลายบ่บ่ถอดก็ถอดแบบเป็นเทศกาลปีใหม่สงการมันเขากินเจาะอะไรเขาขายเจาหามบ่สองสามพิซเมนไลท์กันคึ้น ส5ำคิปประมาณนี้มั้งอันนี้เป็นชายซ้อันนี้ชายเป็นไปก <c oughs> ินมาชิมเข็มปะแซบเพูดหนึ่งเี็มพูดหนึ่งแซบ <c oughs> แต่นล้กระแซบอยู่งสมนีดแล้วเนาะ <c oughs> ตามคิเดเอง <c oughs> กลับไปตัวนี้ให เต้แต่งมาแล้วมันมา่ละมวือนนเมื่อั้นมือนั้นไปกินปลากอหนาวเต้ยแต่งว่าปลุกมันงคะแล้วเออเราเอาแล้วแล้วมือเช้านี้เ้ยปลุกมันเนาะเฮยเข็มเลวเอาตัวนี้เชิญด้อุนเปาฮะยุบดีปเหตบุตกใจเราบุคอยได้เหมือนาะ น้ำมดบอกเอ้าเฮ้ยป้าตัวไปเฉลยไม่ได้ห้องเพิ่นลืมเพิ่นไปมาแล้วล้นบาวกินไปกินมาก็บลายนาทีติหาหาทายอยู่ถึงไลายนาทีเนาะตอนให้ตัวสองตอนไปจอดรถจอดดูเพียกับมาได้ไปจอดดูเงินคุณตอนกินกับตอนบอกินเนาะส่วนแล้วไลน์อันย่ออยู่นี่ ตำากกลายมีซ้ำมัดตาหญ่กว่าท่องม่กไปห้องไปเะพาเคนจะไปกันได้เนาะหรือยมาเอ็ดเพิ่มบอกระทำบอกรงผุนเขานี่บอค่อยาะมกเอ็เพิ่มมูไลขคนก่อนทั่เราจะตำอันเธอเอ็เหมือนบอรี่ไพ้วนกว่ากันหนาเาจะเบอรหนาที่เจ้าเบ่งหน้าเขาเบน้อยคอมินบอกเด้อไพอ้วนกว่ากันนั่นเองค่ะ chất <laughs> <Bộ trời cười> <trời kết> lượng <laughs> nhau, <cười> Ô, nó, bóng bóng nát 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 คนใจไพ่คมินหมองด้วยติกินพักปันกระต่ายน้องเอาก็ดีห่างไม่เจอประแด้กินเนี่ยคนดีแล้วเจออีกบนิชิมเก็มกินไปกินมากเข็่เข็ไม่ตะมูได้ในนี่บอกองกับปุ่นเป้ายุบเอาพอดีไม่นี่ยสากันนอะ

ทำเป็นอ่พี่น้องอืมแซ่บสะดาษตำผมกินยงได้แซ่บยำน้ำอืมบ่ยอกและบ่ได้กินตำมะฮุงกับตำขบวนก็หมักตำกับมะฮุงเท่าไหรอืมตำมะฮุงแล้วก็เอาอันนี้ยุบข่อำมันได้ไม่ว่ากับตำมะฮุงมะฮุงเขาก็เอามาปลูกเมื่อวานนี่เอาเลยรไปหน้าวคนละจักรีเป็นหรือบ่มันก็มาชื่อเสี่ยงบ่ค่ะอืมอืม ข้วาวลงเ่าเลย,เป,ยเปียมันมาลูกข้าบอ่ะะวา้าลูกค้าวเ,เ,เหรอข้าองไเยอะอืมลูกค้าวจันห้องัเลยเนอืามาเด้อมาเด้อจงปุ่นเบีมยมาแต่ใสมาแต่ใสแต่พ่อจังเห็ดสวยเนาะมืเอีงมันจ้าผู้บ่าวนะ ยิ้มนะคือแบบจะดองแต่พ่อจังเห็ดสวยน่ารักแท้มือนโบแล้วอ่ะโเมื่อตะกาวมันพรมกับบมันพ่อบอกเธออะไรอ๋อเธอเก่าแล้วเพราะตามมาคนนี้กัโดนแล้วนพี่น้องก็สิได้ข้อจบคลิปเด้อแล้วก็สิกินโต้ได้บริเวณวัฏยาเท่านี้ได้จบคลิปไปซื่อเนาะคลิปนี้กั พองมาพุ่งช้ำตอนนี้กทิศเด้อจะคลิปไว้่เพลงสานี่เนาะเป็นไงเลยก่ะท่าว่ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้พวกเฮาซ้ำคนเด้อพี่น้องเนาะอย่าพลาดลืมเด้อพี่น้องยัอย่าเพิ่งลืมเด้อขอไม่ปล่อยลืคลิปคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะบ๊ายบายสวัสดี